มีเกี่ยวกับพวก IT System ต็มนะฮะไอทีดีพาร์ตเที่ที่สปอร์ตเรื่องนี้ทั้งเกี่ยวข้องกับกับฝ่ายบริหารและกับผู้สอนเชิญครับหัวองศาครับอยากจะเรียนถามเรื่องอเงินเดือนของข้าราชการครูนะครับที่นี่เป็นไงเปรียบเทียบกับอาชีพอ,อื่นแล้ว Uh, very good question. Want to you know about the salary yes. uh, of the T-shirt area and another area when you compare? Uh, you want to how uh, different, how different for the salary among salary money potential, uh, uh, for the income, for the income of income of the T-shirt yeah. and another occupation? Uh, yes. Um, uh, um let's uh, talk about the income of the fresh graduates. The uh, fresh uh, graduates of Okay, go ahead. It, it varies a, a lot. Um some the degree graduates got เ something thousand ถ mm ้าเป็นจบใหม่ๆนะแล้วก็สาขาทั่วๆไปเนี่ยประมาณหมื่นเหรียญหมื่นเหรียญหรือมากกว่าต่อเดือนนะฮะสาขาทั่วๆไปม่นรีย e h ่น i ห a ีอมากท เ e will get about 20,000ต่อเดือนถ้าถ้าสอบครูได้นะนะฮะด้เซอร์เทอร์ประเทศเปประกอบวิชาชีพ20,000ครับตกใหม่ๆเนี่ย1,000เท่าหนึ่งเลย The property the property, property funded schools ครับ Teachers at property funded schools แสดงว่าครูเงินเดือนสูงกว่า จบปีที่2ทั่วไป10,000เช่นเทนต์ดานแล้วบางทีเขาบอกถ้าเป็นครูอยู่ในเป็นผู้สอนเนี่ย20,000นะฮะ20,000โอ้รหเสียเงินแน่โอ้โหเสียเงินเสมอแน่เท่าไหร่ big difference between the two kinds of occupations เขาบอกแตต่างกันมาก big difference ระหว่างอาชีพอื่นกับครู it is because there is a pay scale ก็คือ pay scale for the teachers working in the public sector schools. องครับทีทำงานนร t บบาร s ึาขอันัองเราก็อาจรย์มารดือนนั่ครับอที่เป็านราราองรานัอรที่เป็านเประตารางรนั่เพรทานฉระนั้าาอันนั่นเครอครูต่ารางเรั่มต้น่เอที่นี้หลังจากทีน่เป็นครูแี่วมันขึ้นตารางราลนนเอที่ทตานรารางของเัินเดือน สรุปก็คงขยายขึ้นเรื่อยๆเป็นฐานเรือยนเอดีอเน้าเบ a ร์ออฟเดอ r เพจเกี่ย c นไร h ่าเทนเปอร์เซ็นตเร์เซ o e ราะ For example, the f r e n h graduate they will be a d i t t e d to o n e p o p o p o s t p o ในเพย์สเกลดมีจ p นวนพอยน e สจ e เริ่นข n ค่ e n พ17อยน์17 e ถไปหรือสามารถ p ้าวไ t น3มันเป็นมาตรฐานเงืนเดือนเริ่มจากฐานที่เท่าไหร่17 17 แล้วก็ไปถึง34นะ33 33 and its monthly income at point 33 is about 50,000ที่จุดสูงสุดของของนัมเบอร์ที่ขึ้นประมาณ50,000 55,000 5 0 0 0 5 0 5 0 5 0 50,000 5 0 0 5 0 50,000 5 0 0 0 and they can also be promoted to senior teachers senior seniors mm -hmm. if they are, permit, are promoted to senior teacher then they will get